อันนี้คือกองมูลสร้างค่ะก่อนกองมูลสร้างที่ยายขัดออกมาไว้เพื่อที่เฮ็ดปุ๋ยหมักและพี่น้อง นี่คือหญ้าที่ยายเตรียมไว้ให้ ยายเตี้ยยายน้อยค่ะ เป็นหญ้าอ่อนๆ เบิ่งเด้อพี่น้องหญ้าอ่อนอ้วนรั่วงามยายไปหาตัดมาอันพุ่นคือของ ยายเตี้ยอันนี้คือกองของยายน้อย ตากสิมาเสริมโดยต้นสับปะรดอีกเทียหนึ่งจ้า เพราะว่ายายบ่ฮู้ว่าตาสิใส่ประมาณเท่าใด ก็สิรอให้คุณตามาใส่เองต้นสับปะรด นี่คือหญ้างามๆอ่อนๆพี่น้อง เตรียมไว้ให้ยายหน่อยยายเตี้ย อันนี้คือมูลสร้างที่ ยายกองไว้เพื่อสิเฮ็ดปุ๋ยหมัก มาแล้วมาแล้วยายหน่อยยายเตี้ยของเฮามาแล้ว ตากำลังพามา มาแล้วมาแล้วยายหน่อย ยายหน่อยก็สินำมาก่อนยายเตี้ยก็สิตามหลังมา
เที่ยวมาเที่ยวมา มาเด้อมาเด้อ มาละมา
ข้าหาเล่มกินหญ้าอ่อน ข้าหาเล่มกินหญ้าอ่อนก็สิย่างซ่า
เออ โอ้ย มามามา
เอิ้น เอิ้นเอาหูทวนลมเลย เอาหูทวนลมเลยมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ โอ้ย มามามา
มาแล้วมาแล้ว ก็สิหาเล่มกินหญ้าอ่อนๆ ตามหลัง ตามหลังมา แดดอ่อนๆกินน้ำแล้วตากสิพาเข้ามาเขาลักนอนพี่น้อง มาเขาลักนอน มากินหญ้าอ่อนๆกินต้นสับปะรดแล้วก็สินอน พักผ่อน ตากับยายก็สิกลับบ้าน ตอนประมาณ
ไปไปรักเจ้าของเห็นบ่นั่น
ประมาณสองทุ่มสามทุ่มตาก็สิออกมาซองเบิงอีกจักเทีย
ไปเลยไปเลย
<laughs> คุณตาบอกให้ไปรักเจ้าของเอง
ไปไป ไม่
บ่
ไป
บ่ไปดอกล่อก่อนว่าสันโอ๊ไปอยู่ <laughs> อันยับ
ไม่ได้ว่าการผ้า
อย่าไปกินเด้อการพร้าวเด้อแขวเจ้าของกับบ่ดีนำ พุ่นแม่หญ้างามๆอยู่หม่องรักเจ้าของพุ่นแม่
ไปไปอย่า ไม่
ไปรักเจ้าของเลย
แตกว่ะ
ไปรักเจ้าของเลยพุ่นอุ่นกองหญ้าพุ่นเหลียวเห็นบ่ เหลียวเห็นบ่หญ้าเจ้าของอยู่พุ่นน่ะน่ะ การบักพร้าวก็เสียนเอาไว้ให้ยายน้อยพี่น้องเพราะว่ายายเตี้ยเขียวบ่ดีก็สิบ่ บ่ให้กิน ย่านยำบ่เหลก ก็สิตัดไว้ให้ยายน้อย ยายเตี้ยก็สิให้เรากินอ่อนๆหญ้าอ่อนๆต้นมักนัด ต้นมักนัดเราก็สิตีให้นวมๆแล้วเราก็สิยำ <laughs> ข้าขี่ ลบขี่ก่อน เจ้าของขี่ไว้ ท่านได้เก็บ